หลังจากที่เรานะครับได้ร่วมพูดคุยกับนักวิทยากรไปแล้วนะครับจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลแห่งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเราได้รู้แนวทางวิธีการแก้ไขปัญหาแล้วครับแต่คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะลงพื้นที่จริงกับโฮมสเตย์แห่งนี้ครับเพื่อร่วมกันแก้ไขเพื่อให้โฮมสเตย์แห่งนี้มีมาตรฐาน และจุดใดที่บกพร่อง หรือมีปัญหาเราจะร่วมลงพื้นที่ไปพร้อม ๆ กันครับกิจกรรมในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รับความรู้แล้วแล้วก็เดินมาในส่วนของตัวโฮมสเตย์หรือตัวห้องพักแล้ว ระหว่างทางให้เราเดินมา มันก็จะมีเรื่องของต้นไม้บ้างมีอะไรบ้าง ผมถามพี่อออย่างนี้ดีกว่าว่ามันมีวิธีการจัดการหรือว่ามีระเบียบแบบแผนยังไงบ้างในส่วนนี้
บริเวณของตัวบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีการจัดระเบียบแล้วก็ในเรื่องของความสะอาดนะคะเหมือนกับต้นไม้หรือว่าขยะอะไรอย่างเงี้ยในบริเวณทางเดินหรือบริเวณรอบๆบ้านเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็ควรมีการที่จะทำให้สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเพราะว่าโฮมสเตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้พักเฉพาะในห้องอย่างเดียว
อ่า
เขาก็ต้องมีมุมนั่งเล่นเขาต้องได้มาเดินเล่นในบริเวณบ้านได้พักผ่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดบริเวณบ้าน
เดินเล่น อ่า ครับ อืม ถ้าเป็นกิ่งไม้แห้งใบไม้ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นธรรมชาติวิถีธรรมชาติ
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกขวดพลาสติกถุงพลาสติกหรืออื่นๆใดๆที่เป็นสิ่งปฏิกูลเนี่ยก็ต้องเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้มาถึงในส่วนของที่เราจะพาเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องพักกันแล้วว่าผ่านตามมาตรฐานไหมหรืออะไรยังไงไหมนะครับอ่ะพี่อองพูดถึงอย่างแรกก่อนเลยนี่
มุมนั่งเล่นหรือมุมนั่งพักผ่อนในบริเวณบ้านนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เจ้าของบ้านควรจะจัดเตรียมไว้
มุมนั่งเล่นอ่ะเชิญครับ ครับ อ่า
นอกเหนือจากห้องนอนที่มีอุปกรณ์เครื่องนอนนะคะที่สะอาดไม่มีกลิ่นอับนะคะแล้วก็ห้องน้ำที่จะต้องมีห้องส้วมหรือเป็นห้องอาบน้ำในห้องเดียวกันจะต้องมีประเภท
ครับ อ่าฮะ ครับ
ที่แขวนผ้ามีถังขยะมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออยู่ในตัวชี้วัดของมาตรฐานของโฮมสเตย์
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
ครับดังนั้นเวลาผมมาเนี่ยผมแน่นอนแล้วว่ามุมนั่งเล่นผมต้องมีเพราะปกติเราก็คงไม่ได้อยู่ในห้องแบบโอ้ยอย่างเดียวก็ต้องออกมาเดินเล่นนั่งเล่นข้างนอกบ้างอะไรบ้างเอาล่ะเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วถึงว่าในโซนต่างๆคราวนี้ส่วนในห้องต้องมีอะไรที่เป็นมาตรฐานอีกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ก็มีเรื่องของอุปกรณ์เครื่องนอนนะคะไม่ว่าจะเป็นที่นอนมีหมอนมีผ้าห่มนะคะแล้วก็ที่แขวนผ้า
ครับ อ่า ครับ อ่า
ตู้กระจก
อ่า
ที่เป็นสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวใช้แต่ง
แต่งหน้าทำผมอ่า
ได้นะคะแล้วก็ห้องน้ำที่สะอาดแล้วก็มิดชิดนะคะแล้วก็ถ้ามีฝักบัวหรือจะเป็นแบบถังอาบก็ได้นะคะแล้วก็จะต้องมี
ครับ ครับ อ่า
ถังขยะ
ครับ
และก็ต้องมีที่แขวนผ้าในห้องน้ำ
จะเป็นแอร์เป็นพัดลมก็ได้เหมือนกันธรรมชาติ
ได้ห้องพักจะเป็นแอร์หรือพัดลมได้ทั้งหมดนะคะ
หรือจะไม่มีทั้งแอร์พัดลมได้ไหมฮะ
ได้ถ้าพื้นที่นั้นมันอากาศมันไม่ร้อนมันอยู่กลางป่าอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติ
โอเคเป็นธรรมชาติ อย่างนี้ก็ได้อ๋อคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานของโฮมสเตย์ที่ควรจะเป็นนั่นเองครับส่วนชุมชนไหนผมย้ำนะว่าถ้าดูอยู่เนี่ยก็สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดกับชุมชนของตัวเองได้เพื่อให้เกิดรายได้เศรษฐกิจแล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกว่าการพัฒนาในชุมชนเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ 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 ใช่
เนาะโอเค
ค่ะใช่ค่ะ